มีเพื่อนของเราถามว่าการดื่มกาแฟช่วงท้องว่างเนี่ยเป็นข้อห้ามจริงไหมในความเป็นจริงแล้วไม่นะครับจริงๆแล้วกาแฟเนี่ยต้นกำเนิดคือผลไม้ชนิดหนึ่งแล้วเราเอาผลไม้เนี่ยมาคั่วด้วยความร้อนหรืออบด้วยความร้อนก็เท่านั้นเองถ้าเราอบมากนะครับสารต่อต้านอนุมูลอิสระจะค่อยๆหายไปเขาเรียกว่ากาแฟคั่วเข้มแต่ว่าก็จะหอมรสชาตินะครับถูกใจหลายๆคนเลยแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบเป็นกาแฟคั่วอ่อนกับคั่วกลางมากกว่าเพราะว่ายังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่ดังนั้นสรุปนะกาแฟสามารถดื่มตอนท้องว่างได้จะช่วยให้การดูดซึมเนี่ยดีขึ้นแล้วเขามีงานวิจัยเลยนะบอกว่าถ้าเราดื่มกาแฟเนี่ยต่อช่วงตอนเช้าไม่เกิน8โมงเช้า1ช็อตเนี่ยแล้วดื่มไปทั้งช็อตเลยนะครับตอนท้องว่างเนี่ยจะดูดซึมเร็วมากเลยทุกคนทำให้เพิ่มประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อประสิทธิภาพของสมองเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งจะดีกว่าการดื่มหลังอาหารการดื่มหลังอาหารจะทำให้กาแฟดูดซึมช้าดังนั้นไม่ได้เป็นข้อห้ามนะว่าจะดื่มก่อนอาหารหรือหลังอาหารดื่มได้หมดเลยดื่มพร้อมอาหารยังได้เลยเพียงแต่ว่าใครอยากจะให้กาแฟออกฤทธิ์เร็วอย่างเช่นผมเพิ่งดื่มกาแฟเฟอร์มาคอฟฟี่เมื่อกี้นะผมอยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยเราสามารถดื่มได้แล้วก็ทำให้กาแฟเนี่ยมันดูดซึมเร็วพอผมดื่มกาแฟเสร็จปุ๊บผมก็ทานอาหารเสริมทานโปรตีนทานอาหารอื่นๆในตอนเช้าต่อเลยนะครับก็จะช่วยทำให้กาแฟดูดซึมเร็วเห็นไหมผมก็ตื่นตัวเร็วก็สามารถดื่มได้เช่นกันส่วนใครก็ตามอยากดื่มเลียนแบบนะครับกาแฟเฟอร์มาคอฟฟี่ใช้คั่วอ่อนจะได้มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเหลือเยอะๆนะครับใส่สารกระตุ้น burn เช่น L-Carnitine สารสกัดจากขิงสารสกัดจากงาดำต่างๆนะครับและวิตามิน B บางตัวที่ช่วยในการกระตุ้น burn ด้วยใครอยากดูส่วนประกอบพิมพ์คำว่ากาแฟแคปหน้าจอนะครับแล้วก็สอบถามแอดมินได้เลยส่วนใครก็ตามชอบการตอบคำถามสั้นๆแบบนี้จบภายใน3นาทีนะครับให้กำลังใจผมคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับแล้วผมจะทำคลิปแบบนี้ให้กับเพื่อนๆทุกวันวันละ1คลิปนะครับวันนี้ตอบคำถามสนุกๆให้เพื่อนๆจากฮ่องกงนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ